ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือ ตำหนัก แม่นางสง เทศบาลตำบลท่าชนะ เป็นมหัศจรรย์ของหินตั้ง หินตั้งอยู่บน ไม่คิดว่าน่าจะตั้งได้ก็ ตั้ง อยู่บนหินนะครับเขาเรียกว่าตำหนักแม่นางสง เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ของท่าชนะ ที่เบื้องหลังก็คือเขานะครับยอดเขา เป็นที่ ที่เห็นนี้ก็คือที่ออกกำลังกาย ยามเช้ายามเย็นของ ชาวท่าชนะ ซึ่งก็นิยมในการออกกำลังกาย ด้วยการวิ่งการเดิน เป็นวิว ในตอนเช้าที่สวยงาม แห่งหนึ่ง ของ อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับเมืองหอยใหญ่ผมจำได้แต่ว่าเมืองหอยใหญ่นะครับ อัน <laughs> คำขวัญประจำจังหวัด ก็ มีตอนนี้ก็จะเป็นที่อาศัยของ หน้าตำหนักแม่สงก็จะเป็นที่อาศัยของลิงนะครับลิงจำนวนมาก ที่นี่เขาไม่มีการให้อาหารลิงนะครับเป็นกฎเลยห้ามให้อาหารลิง ลิงจะหาอาหารกินเองไม่ว่าจะเป็น ใบยางพารา ที่เห็นอยู่นี้ก็คือลิงนะครับลิง เป็นฝูงเลยครับ ลิง ลิงก็มีผลไม้มีน้ำรู้สึกจะลึกเข้าไป ก็จะเป็นบ่อน้ำจืดซึ่งเป็นลิงก็ จะชอบ นะครับฝูงลิงนะครับตอนนี้ อยู่หน้าตำหนักเลยครับ เห็นไหมครับอยู่ตำหนัก อันนี้ก็คือฝูงลิง เขาเรียกว่าค่างนะครับค่างหางยาวไม่ใช่ลิงลิงก็อีกฝูงหนึ่งครับ ครับ อันนี้ก็คือตำหนักของ แม่นางสงนะครับมีประวัติอัน ยาวนาน นะครับ อของที่ในวันที่สิบสามก็จะมีพิธีนะครับบวงสรวง ซึ่งจัดขึ้นที่นี่นะครับ ไปอีกหน่อยก็วิว ของ อ่าดูลิงอีกครับลิงเออลิง ลิงนี่ใบยางพาราก็ กินได้น่าจะมี สรรพคุณคนน่าจะกินได้นะครับใบยางพารา นี่ก็เป็นเขา นะครับออกกำลังกายท่ามกลาง อากาศบริสุทธิ์ ค่า พี เอ็ม ไม่มี นะครับ ค่า พี เอ็ม ไม่มีแน่นอน อันนี้คือ บรรยากาศของ อ ท่าชนะนะครับที่ หน้าเขา ท่าชนะนะครับ